ไป มาเลย มาเลย เอา เอา เอาขึ้นมาเอง โอ้ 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 วุ่นวาย เออ เอ้า คอมันไปคล้องพวงมาลัย <laughs> เดี๋ยว ก้มลงก่อนลูก มันคล้องพวงมาลัย ก้มลง แล้วมันจะเลี้ยวรถทางไหน เดี๋ยวก้มลงก่อนลูก ก้มลงก่อน เออ เออ ก้มลง เออ มาทางนี้ โอ้ย เออ มันจะขึ้นหมดจังใด เอา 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 แม่มันนี่สามตัว เอาขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ ลูก เอา นั่น เออ เอาไป อ่ะ โอเค ไปได้ปะ เอ๊ะ มันจะตก โอ้ ว่าแฮง ไปดี